โอเค วันนี้เราจะมาแกะกล่องของที่เราสั่งมานะจ๊ะ เปียกมาเชียว เพราะว่า ของข้างในเนี่ยมันเป็นอาหารสด มันก็เลยเปียก ที่เราสั่งมานี้นะคะ เป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาระเบิด คือเราเป็นคนชอบกินลูกชิ้นปลามาก ลูกชิ้นทอด เราก็เลยสั่งมา โอ้โห เยอะมาก นี่ 2 กิโล พร้อมน้ำจิ้ม อันนี้นะชื่อยี่ห้อ
อาม่า
อาม่า
โชว์ครับ
เขาก็จะมีรายละเอียด ตรงนี้ว่าวิธีการต่างๆ เป็นยังไง อันนี้นะเป็น ลูกชิ้นทอดอย่างเงี้ย สีแดงกับสีส้ม อันนี้1 กิโล อันนี้1 กิโล เราสั่งมาเป็น2 กิโล เขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้แบบนี้ อันนี้เรายังไม่เคยลองกินนะคะ สั่งเป็นครั้งแรกมาดูว่าเป็นยังไงรสชาติ ใครสนใจนะก็ลองไป หารีวิวดูได้นะคะ เป็นของ อาม่าปลาระเบิด เดี๋ยวเราจะไปลองทอดให้ดูแล้วก็เอามากินว่ามันอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะ แช่แดม จะมาลองกินกันว่ามันเป็นยังไง ลูกชิ้นปลาระเบิด ที่มันขึ้นชื่อว่าลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ยก็เพราะว่าตอนที่เราทอดเนี่ยมันระเบิดตุ้ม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  ดี คือตอนทอดอ่ะมีกลิ่นแบบเหม็นปลานะ แต่พอทอดเสร็จแล้วอ่ะ กรอบดี
เป็นยังไงรสชาติมันยังไงอ่ะ
รสชาติอร่อย น้ำจิ้มอร่อย ลูกชิ้นอร่อย
ไม่โฟกัสด้วย
กรอบอร่อย ไอ้ป้ายที่แปะมาเขาจะมีวิธีการทอดนะทุกคน ก็คือเหมือนกับว่า ใครจะใช้น้ำมันทอดก็ได้ หรือว่าจะใช้กับหม้อทอดก็ได้ เราใช้น้ำมันทอด เพราะว่าเราไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน ถ้าเกิดสมมติทอดในน้ำมันก็ทอด2 ครั้งเพื่อความกรอบ เฮ้ยเสียงกรอบปะ
อืม
อร่อย ก็สำหรับใครที่ชอบลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ก็ไปลองหาซื้อมาได้เนอะลูกชิ้นอาม่าปลาระเบิดอร่อยค่ะ เราลองรีวิวให้แล้วสำหรับเราเราว่าอร่อย ใครที่ชอบก็ลองไปหาซื้อมากินดูนะเผื่อจะถูกใจ แล้วก็เราจะทำคลิปคล้ายๆประมาณแบบนี้นะคะบ่อยๆก็คือสั่งอะไรมาเราก็จะเอามาแกะรีวิวให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่เผื่อกำลังอยากจะแบบหาซื้อของหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เบ็ดเตล็ด ดูคลิปเราก็เพื่อเป็น guideline เนาะว่ามันเป็นยังไงดีไหมโอเคไหมเผื่อของที่คุณกำลังซื้อนะคะเป็นของที่เราก็ซื้อมาพอดีแล้วเราก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะจ๊ะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะ